สวัสดีครับวันนี้เราจะพาไปพบกับความแตกต่างระหว่างสุนัขพันธุ์ไทยบางแก้วกับสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานกัน สุนัขพันธุ์ไทยหลังอานและก็บางแก้วนั้นล้วนเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองที่ได้รับความนิยม แต่ก็มีความแตกต่างกันทั้งในด้านรูปร่าง ลักษณะนิสัยและก็การดูแลครับ รูปร่างนั้นหลังอานจะมีขนาดกลางครับลำตัวเพรียวบาง หางยาวปลายโค้งงอ จุดเด่นก็คือขนบริเวณสันหลังที่จะย้อนศรขึ้นมาเป็นรูปอานครับ และสีขนนั้นก็มีสีดำล้วน น้ำตาลแดง และก็เทา ในส่วนของบางแก้วนั้นมีขนาดปานกลางเช่นกัน ลำตัวทึบ ขาแข็งแรง หางยาวปลายโค้งงอ ขนหนาแน่นสองชั้น ส่วนสีขนนั้นก็จะมีสีขาว เทา น้ำตาล ดำ ลักษณะนิสัยของหลังอาน ร่าเริง ขี้เล่น รักและก็ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของครับ เป็นสุนัขที่ฉลาด ฝึกง่าย ระวังตัว เหมาะกับการเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน ในส่วนของบางแก้วนั้นมีความกล้าหาญ ดุร้าย ห่วงเจ้าของ ระดับการฝึกนั้นก็อยู่ที่ปานกลางถึงยากครับ มีความระมัดระวังตัว เหมาะกับการเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านเช่นกันครับ ส่วนการดูแลนั้นเจ้าหลังอานต้องการการแปรงขนเป็นประจำ ต้องการการออกกำลังกายปานกลางครับ แล้วก็ฝึกฝนวินัย ส่วนเจ้าบางแก้วก็ต้องการการแปรงขนประจำเช่นกัน เนื่องด้วยมีขนหนาสองชั้น ต้องการการออกกำลังกายปานกลาง ฝึกฝนวินัย ต้องการการดูแลเป็นพิเศษครับ สรุปนะครับ หลังอานเหมาะกับผู้ที่ต้องการสุนัขที่มีนิสัยร่าเริง ขี้เล่น ฉลาด ฝึกง่าย ส่วนบางแก้วนั้นเหมาะกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงสุนัขมาบ้างครับ ต้องการสุนัขที่มีนิสัยกล้าหาญ ห่วงเจ้าของ ทั้งสองสายพันธุ์นั้นต้องการการฝึกฝนวินัยอย่างสม่ำเสมอ ออกกำลังกาย แล้วก็การดูแลเอาใจใส่ครับ ก่อนตัดสินใจเลี้ยงนั้นก็ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และก็เลือกให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสองสายพันธุ์นี้ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน เยอรมันเชพเพิร์ดและก็บอร์เดอร์คอลลี่เป็นสายพันธุ์ที่แตกต่างกันหลายประการ ทั้งในด้านรูปลักษณ์ อุปนิสัย และก็จุดประสงค์ และนี่คือความแตกต่างระหว่างสองสายพันธุ์นี้ครับ เราไปชมกันเลย หนึ่ง ต้นกำเนิดและก็ประวัติ เยอรมันเชพเพิร์ดหรือที่รู้จักกันในชื่ออาร์เซเชียนในบางภูมิภาคครับ มีต้นกำเนิดในประเทศเยอรมนี เดิมทีพวกมันถูกเลี้ยงมาเพื่อใช้เป็นสุนัขต้อนฝูงสัตว์ และสุนัขทำงาน แต่ในปัจจุบันนี้เป็นที่รู้จักด้วยความสามารถรอบด้านในบทบาทต่างๆ รวมไปถึงงานตำรวจ การค้นหาและช่วยเหลือ และเป็นสัตว์เลี้ยงของครอบครัวที่น่ารักครับ บอร์เดอร์คอลลี่นั้นมาจากบริเวณชายแดนระหว่างอังกฤษและก็สกอตแลนด์ครับ ได้รับการอบรมมาเพื่อการต้อนปศุสัตว์โดยเฉพาะแกะ และมีความสามารถในการต้อนฝูงที่ยอดเยี่ยม สอง ลักษณะ เยอรมันเชพเพิร์ดเป็นสุนัขที่มีขนาดใหญ่กว่า โดยทั่วไปแล้วจะมีน้ำหนักระหว่าง ห้าสิบถึงเก้าสิบ ปอนด์ และสูง ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก นิ้ว พวกมันมีโครงสร้างที่แข็งแกร่ง ร่ำสัน พร้อมขนสองชั้นที่โดดเด่น Border Collie มีขนาดที่เล็กกว่าและก็กระทัดรัดกว่า โดยปกติแล้วจะมีน้ำหนักระหว่าง สามสิบถึงสามสิบห้า ปอนด์ และสูง สิบแปดถึงยี่สิบสอง นิ้ว พวกเขามีขนที่ยาวปานกลาง มีหลากหลายสี ไม่ว่าจะเป็นสีดำและสีขาว สีแดงและสีขาว หรือว่ารวมกันสามสีครับ สาม ขนและการ grooming เยอรมันเชพเพิร์ดมีขนสองชั้นหนาแน่น ประกอบไปด้วยขนชั้นในที่อ่อนนุ่ม และขนชั้นนอกที่หนาแน่นครับ พวกเขายังต้องการการดูแลขนเป็นประจำ เพื่อจัดการกับขน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล พวกเขาจะขนร่วงตลอดทั้งปีครับ Border Collie มีขนสองชั้นที่เรียบกว่าและก็สั้นกว่า มีการผลัดขน แต่ความต้องการการดูแลขนนั้นจะต่ำกว่าเมื่อเทียบกับเยอรมันเชพเพิร์ดครับ สี่ นิสัย เยอรมันเชพเพิร์ดมีชื่อเสียงด้านความภักดี ความฉลาด และก็สัญชาตญาณในการปกป้อง มักถูกใช้เป็นสุนัขทำงานในบทบาทต่างๆ เนื่องจากสามารถฝึกได้ พวกเขายังเป็นสุนัขครอบครัวที่ดี เมื่อได้เข้าสังคมตั้งแต่อายุยังน้อยครับ Border Collie มีความฉลาดอันดับต้นๆของโลก กระตือรือร้น พวกเขานั้นให้ความสำคัญกับงานเป็นอย่างมากครับ และเก่งในงานต้อนฝูงสัตว์ พวกเขามีชื่อเสียงด้านความคล่องตัว และก็การตอบสนองต่อการฝึก พวกเขาต้องการการออกกำลังกายเพื่อป้องกันความเบื่อนั่นเอง ห้า ความเหมาะสม เยอรมันเชพเพิร์ดมีความหลากหลาย และก็เป็นสุนัขทำงานที่ยอดเยี่ยม เป็นเพื่อนที่ภักดี และสามารถปกป้องครอบครัวได้ เมื่อได้รับการฝึกฝนและก็เข้าสังคมอย่างเหมาะสมครับ Border Collie เหมาะที่สุดสำหรับครอบครัวที่ชอบทำกิจกรรม หรือว่าคนที่สามารถกระตุ้นทางร่างกายและก็จิตใจได้ตามต้องการ พวกเขานั้นเก่งในเกมกีฬามากๆครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเยอรมันเชพเพิร์ดและก็ Border Collie สิ่งสำคัญที่ควรทราบก็คือทั้งสองสายพันธุ์มีความฉลาด และก็ต้องการมีเจ้าของที่มีความรับผิดชอบ รวมถึงการพาเข้าสังคมตั้งแต่เนิ่นๆ และการฝึกอบรมอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ปรับตัวและก็ประพฤติตัวดี การเลือกระหว่างสายพันธุ์เหล่านี้ควรพิจารณาถึงไลฟ์สไตล์และลักษณะเฉพาะที่คุณต้องการด้วยนะครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับเจ้าปักและก็ปอมเมอเรเนียนกัน ปักเป็นสุนัขตัวเล็กที่มีใบหน้าสั้นครับ เหี่ยวย่นและมีร่างกายขนาดกระทัดรัด พวกเขานั้นมีขนที่เรียบและก็เงางาม แถมยังมีอีกหลายสีด้วย เช่น สีดำ สีเนื้อกวาง และก็สีเงินครับ แต่ในทางกลับกัน ปอมเมอเรเนียนเป็นสุนัขตัวเล็กที่มีขนที่นุ่มและก็มีหลากหลายสีเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำ หรือว่าสีน้ำตาลครับ ปักนั้นโดยทั่วไปจะมีขนาดใหญ่กว่าปอมเมอเรเนียน น้ำหนักเฉลี่ยของปักอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด ปอนด์ ส่วนน้ำหนักเฉลี่ยของปอมเมอเรเนียนนั้นอยู่ที่ประมาณ สามถึงเจ็ด ปอนด์ ปักนั้นเป็นที่รู้จักกันดีครับว่าเป็นมิตรและก็เป็นกันเอง แถมยังขี้เล่นอีก พวกเขามีบุคลิกที่ตลกขบขัน และชอบเป็นศูนย์กลางของความสนใจ พวกเขานั้นยังภักดีต่อเจ้าของ และสามารถอยู่ได้กับเด็กครับ ปอมเมอเรเนียนเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นสุนัขตื่นตัว ฉลาดและก็ไร้อิสระ พวกเขาสามารถแจ้งเตือนเมื่อมีคนแปลกหน้าเข้ามาในอาณาเขตได้ บางทีก็อาจจะเห่ามากเกินไป หากไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างเหมาะสมครับ พวกเขาภักดีต่อเจ้าของ รักเจ้าของ และก็ชอบที่จะเล่นกับเจ้าของครับ ปักเป็นสุนัขที่มีพลังงานต่ำและทำกิจกรรมได้ไม่นาน พวกเขาสนุกกับการพักผ่อนและอาจจะมีน้ำหนักเกิน หากพวกเขานั้นไม่ออกกำลังกายเพียงพอ อย่าให้พวกเขาออกกำลังในที่แดดร้อนเกินไป เพราะอาจจะเกิดอาการ heat stroke ได้ ปอมเมอเรเนียนมีความกระตือรือร้นและมีพลังงานที่สูงกว่าปักครับ พวกเขาต้องการการออกกำลังกายทุกวัน เพื่อให้พวกเขาได้รับการกระตุ้นทางจิตใจและก็ร่างกาย พวกเขาสนุกกับการเล่นและก็การไปเดินเล่นกับเจ้าของที่สุด ปักมีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาสุขภาพบางอย่าง รวมถึงปัญหาระบบทางเดินหายใจ ปัญหาผิว แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับดวงตา แถมพวกเขานั้นยังมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคอ้วนได้ง่าย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญครับ ที่จะต้องดูแลน้ำหนัก แล้วก็ให้อาหารอย่างเหมาะสม ส่วนเจ้าปอมเมอเรเนียนนั้นมีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาบางอย่าง เช่น ปัญหาทางทันตกรรม อาการแพ้ และก็โรคผิวหนัง พวกเขานั้นยังไวต่อโรคอ้วน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องดูแลและก็ควบคุมอาหารอย่างใกล้ชิด เป็นอย่างไรบ้างครับ ทั้งบัคและก็ปอมเมอเรเนียน เป็นสุนัขขนาดเล็กที่น่ารักที่มีความแตกต่างอย่างชัดเจนในเรื่องของรูปลักษณ์ อารมณ์ ระดับพลังงาน และก็ปัญหาสุขภาพครับ สิ่งสำคัญนั้นคือการค้นคว้าและพิจารณาปัจจัยเหล่านี้ และพิจารณาปัจจัยเหล่านี้ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าสายพันธุ์ใดเหมาะกับคุณมากกว่ากัน ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดแซงกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาพบกับสุนัขสองสายพันธุ์ โดเบอร์แมนกับร็อตไวเลอร์นั่นเอง โดเบอร์แมนและร็อตไวเลอร์ต่างก็เป็นสุนัขสายพันธุ์ใหญ่ที่มีกล้ามเนื้อแข็งแรง ซึ่งแต่เดิมเลี้ยงไว้เพื่อปกป้องและก็เฝ้ายาม และนี่คือความแตกต่างระหว่างสองสายพันธุ์ครับ เราไปชมกันเลย หนึ่ง เรื่องไซส์นะครับ โดยทั่วไปแล้วร็อตไวเลอร์จะมีขนาดใหญ่กว่าโดเบอร์แมน น้ำหนักเฉลี่ยร็อตไวเลอร์ตัวผู้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ในขณะที่โดเบอร์แมนตัวผู้จะมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ปอนด์ สอง สภาพทางอารมณ์ ทั้งสองสายพันธุ์นั้นขึ้นชื่อเรื่องการปกป้องและก็ความภักดีต่อครอบครัว แต่โดเบอร์แมนนั้นมักจะอยู่ไม่สุขและก็กระฉับกระเฉงมากกว่าครับ ในขณะที่ร็อตไวเลอร์นั้นจะสงบนิ่งและก็สุขุมมากกว่า สาม ลักษณะ โดเบอร์แมนนั้นมีโครงสร้างที่เพรียวบางและก็แข็งแรง มีขนที่สั้นและก็เรียบครับ ส่วนร็อตไวเลอร์นั้นจะมีลักษณะที่กว้างและก็แข็งแรงกว่า มีขนที่หนาและก็ยาวกว่านั่นเอง สี่ เรื่องสุขภาพ ทั้งสองสายพันธุ์ได้มีแนวโน้มที่จะมีปัญหาสุขภาพครับ เช่น สะโพกผิดปกติ และก็ปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ แต่ร็อตไวเลอร์นั้นก็มีแนวโน้มที่จะเกิดภาวะมากกว่าบางอย่าง เช่น มะเร็งกระดูก และก็อาการบวมน้ำครับ ห้า การฝึกอบรม ทั้งสองสายพันธุ์นั้นมีความฉลาดสูง และก็สามารถฝึกได้ แต่โดเบอร์แมนนั้นมักจะมีความกระตือรือร้นที่จะสร้างความพึงพอใจ และก็ตอบสนองต่อการฝึกได้ดีกว่า ส่วนร็อตไวเลอร์นั้นสามารถฝึกได้สำเร็จเช่นกันครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาและก็วิธีการเพื่อให้เขานั้นกล้าแสดงออกมากขึ้นนั่นเอง
หก พลังงาน โดเบอร์แมนนั้นจะมีระดับพลังงานที่สูง และต้องการการออกกำลังกาย และการกระตุ้นจิตใจ เพื่อให้เขานั้นมีสุขภาพแข็งแรงและก็มีความสุข ส่วนร็อตไวเลอร์นั้นยังเป็นสุนัขที่กระตือรือร้น แต่มักจะชอบพักผ่อนมากกว่า และไม่ต้องการการออกกำลังกายที่มากนักครับ เจ็ด เรื่องการเข้าสังคม ทั้งสองสายพันธุ์นั้นต้องการการเข้าสังคมตั้งแต่เนิ่นๆ และก็ต่อเนื่อง เพื่อช่วยให้พวกมันนั้นกลายเป็นสุนัขที่ปรับตัวได้ดี โดเบอร์แมนอาจจะมีความเติบโตไวมากกว่า และอาจต้องการการดูแลเป็นพิเศษ เพื่อเข้าสังคมอย่างเหมาะสม ส่วนร็อตไวเลอร์ เพื่อให้เขานั้นสามารถอยู่ใกล้ชิดกับคนแปลกหน้าได้มากขึ้น จำเป็นต้องเข้าสังคมเพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันนั้นก้าวร้าวมากเกินไป แปด เรื่องอายุ โดยเฉลี่ยแล้วโดเบอร์แมนมีอายุขัยประมาณ สิบถึงสิบสอง ปี ในขณะที่ร็อตไวเลอร์นั้นมีอายุขัยประมาณ แปดถึงสิบ ปี อย่างไรก็ตาม ด้วยการดูแลและก็โภชนาการทางอาหารที่เหมาะสม อาจจะทำให้สองสายพันธุ์นี้มีอายุที่ยืนยาวกว่านี้ก็เป็นได้ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับทั้งสองสายพันธุ์ ทั้งสองสายพันธุ์นี้ต้องการความเอาใจใส่ การฝึกฝน และก็การขัดเกลาทางสังคม เพื่อที่จะเติบโตเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดี หากคุณกำลังเลือกสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่ง สิ่งสำคัญนั้นคือต้องทำการค้นคว้าเพิ่มเติม และก็เลือกผู้เพาะพันธุ์ที่มีชื่อ เพื่อให้ได้สุนัขที่มีความพร้อมทุกด้านครับ แต่สิ่งสำคัญคือต้องฝึกและก็เข้าสังคมตั้งแต่อายุอย่างน้อย เพื่อให้แน่ใจว่าพวกมันจะเติบโตเป็นสัตว์เลี้ยงที่ปรับตัวได้ และก็มีมารยาทดีในอนาคตนั่นเอง และถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ